สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Sundry นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการใช้งานสูตร Query Function นะครับของ Microsoft SQL นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราเนาะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำเรื่องของการค้นหานะครับ ยอดขายมากสุด สินค้าที่ขายดีสุด แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อมากสุดอะไรประมาณนี้ ทีนี้งวดนี้นะครับ ผมจะมาพาทำว่า ยอดขายในแต่ละ quarter เนี่ยยอดขายเท่าไหร่ quarter ไหนขายเยอะที่สุดนะครับ ผม quarter หนึ่งก็คือ สาม เดือนเนาะสามเดือนก็คือเดือนหนึ่งถึงเดือนสามก็จะเป็น quarter ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องมาทำปั้นปั้น Data Set ลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ บางทีเราไปทำงานในส่วนของ Data Science เนี่ย Database เขาก็จะเรียงลักดึงข้อมูลทีละ record ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีการยอดขายทุกวันทุกวันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือถ้าเจ้านายบอกว่าหรือหัวหน้าบอกว่าอยากเห็นข้อมูลแบบยอดขาย quarter นะครับแต่ละ quarter ขายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับทำไปว่าในแต่ละ quarter สินค้าชิ้นไหนขายดีอะไรอย่างนี้ก็ได้ลูกค้าเจ้าไหนซื้อเยอะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นนี้ผมขอทำเป็นแบบยอดรวมของ quarter มาให้ดูก่อนละกัน นี่คือตารางขายนะครับ ตารางขายที่ที่เราเห็นเห็นกันเนาะยอดขายตารางยอดขายตารางออเดอร์นี่แหละนะครับ ผมให้ดูอ่าอย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมาจัดการตัวนี้ก่อนนะครับ เอา format เข้ามาครอบตัวนี้นะครับ ให้เขาผมไม่เอา ไอ ดี นะขออนุญาตไม่เอา ไอ ดี นะอ่าผมก็ขอลบนี้ออกเลยนะครับ ไม่ยังไม่ใช้นะครับอ่าผมต้องเอาต้องแปลงตัวนี้เป็นวันที่ก่อนนะครับ ไม่มีเวลาผมจะเอาเฉพาะวันที่นะครับ ผมก็ format นะครับอ๋อ format เอา format มาครอบนะครับ format มาครอบ order order date อย่างนี้นะครับ พอครอบเสร็จแล้วทำไงต่อครับ ผมบอกว่าให้รูปแบบเขาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวนะอืม y y y เอาทำทำมาดูก่อนนะครับทำมาดูก่อนว่ามันออกมาอย่างที่เราต้องการไหมนะครับ format อ่ามาดูก่อนนะครับปึ๊บอ่าเราได้มาแล้วเห็นไหมครับได้วันเดือนปีจากที่เราต้องการแล้วนะครับ อ่าเมื่อเราได้วันเดือนปีอย่างที่ต้องการแล้วทีนี้เวลาหลักการทำทำ quarter ใช่ไหมครับเดือนหนึ่งเขาบอกว่า เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม สาม เดือนหนึ่งถึง เอ็ม สาม เนี่ย เท่ากับ คิว หนึ่ง นะครับ เอ็ม สี่ ถึง เอ็ม หก นะครับเท่ากับ คิว สอง คิว สอง ก็คือ QUARTER สองเนาะ เอ็ม เจ็ด ถึง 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 เอ็ม เก้า นะครับเท่ากับ คิว สาม นะครับ เอ็ม สิบ ถึง สิบสอง นะครับถึง เอ็ม สิบสอง เอ็ม หนึ่งสอง นะครับเท่ากับ Q คิว สี่ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราทำ format เนี่ยเห็นเห็นวันที่ออกมาเขาออกมาแบบนี้ไม่ถูกนะครับเราต้องเอาเฉพาะอันนี้ออกมาปีเดือนวันเพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับผมขอเอาแค่ M อย่างเดียวเพราะผมจะเอาเดือนออกมาใช้งานถูกต้องนะครับอ่าพอดีผมดูนะทีนี้ผมจะ run ให้ดู run เฉพาะตัวนี้นะ เห็นไหมครับก็จะออกมาละเดือนออกมาให้ผมเห็นละนะครับอ่าผมได้เดือนออกมาแล้วจากนั้นผมจะทำยังไงผมต้องใช้คำสั่ง case นะครับ case when ออกมา C E S E case C case when นะครับ case when case when อะไรครับ case when format นี่แหละครับ format นี้นะครับ format เรา case when format เพราะว่าเรา format ตัวนี้ให้เป็นเป็นหมายเลขสามแล้วเราก็ case when ว่า case when นี้นะครับ ใช้คำสั่ง between นะครับ between นะครับคำสั่ง between between อะไร between หนึ่ง and สาม นะครับก็จะบอกว่า case when ก็คือเมื่อ format order เนี่ยเท่ากับหนึ่งจนถึงสาม นะครับ then then ผมบอกว่าให้เป็น คิว หนึ่ง แค่นี้นะครับได้ คิว หนึ่ง มาแล้วเขาจะสร้าง สร้าง field ขึ้นมาอีก field field หนึ่งนะครับเป็นสร้าง คอลัมน์ขึ้นมาอีกคอลัมน์หนึ่งให้เรา นะครับแล้วก็ when ใหม่นะครับ when แล้วก็เอา format มาเหมือนเดิมนะครับผมขอก๊อปนี้นะครับจะได้ไม่ต้องทำ จน C นะครับ มีสี่อันก็มันต้องทำสี่อันตัวนี้นะครับ แล้วก็ B Between นะครับ คราวนี้ก็จะเป็น สี่ and and หกเนาะอ่า and หก แล้วก็ then เหมือนเดิมครับ then คิว สอง ครับ อันนี้ คิว สอง เห็นไหมแค่นี้ครับ จากนั้นผมก็เหมือนเดิมครับ when format นี้นะครับ between between คิว เจ็ด ตั้งแต่เดือน เจ็ด and and เจ็ด จนถึง เก้า นะครับ ก็ then Q อะไรครับ คิว สาม อืม แล้วก็เพิ่มอีกอันนึงครับ เนี่ย อ๋อตัวนี้ต้องเว้นก่อนนะครับ โทษที อืม นี้นะครับ แล้วก็ between between ก็ สิบ and สิบสอง คิว สี่ นะ คิว สี่ ก็ else เลยไหมอืม ลอง end เลยก็ได้นะครับ end ตั้งชื่อว่า Q อย่างเงี้ยนะครับ quarter ก็ได้นะครับ Q พิมพ์ถูกหรือเปล่านะ Q U A R T E R นะครับ quarter อ่ะลองดูนะครับ ผมรันดูปึ๊บเขาบอกว่า อ๋อ โทษทีครับ พอดีไอ้ตัวนี้ผมขอลบพวกนี้ออกก่อนนะครับ remark อ่ารันดู เห็นไหมครับ เราได้ table ใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าเราอยากมาเทียบกันกับที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ ก็ลองเทียบขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ เนี่ย format อันนี้ก็ A S M O N T H มันนะตั้งชื่อเป็นมัน เห็นไหมครับ เดือน เจ็ด เดือน เจ็ด เป็น quarter สามไหม quarter สามอ่ามาดูเดือนอื่นเนี่ยเดือน แปด ก็ยังเป็น quarter สามนะครับ เดือนอีกเนี่ยเดือน สิบ เป็น quarter สี่แล้วนะครับ quarter หนึ่งอยู่ไหนล่ะ เนี่ยเดือน หนึ่ง เป็น quarter หนึ่งถูกไหมครับเนี่ย คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง เดือน สาม เป็น คิว หนึ่ง พอเป็นเดือน สี่ ก็ต้องเป็น คิว สอง ใช่ไหมครับมาหาดิเดือน สี่เนี่ยเดือน สี่ ก็จะเป็น คิว สอง เห็นไหมครับ สูตรจะเป็นประมาณนี้นะครับ การทำหา quarter จากนั้นทำไงต่อครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เราก็ตัวนี้ผมขอลบออกไปนะอ่าลบออกไป ทีนี้เราก็ sum เลยครับ เออ sum เลย ผมก็ sum sum อะไรครับ sum อ่าทำ total เนาะ total เนี่ยยอดขาย แล้วก็ total total price total price แล้วกันนะครับ เมื่อมีการ sum ทำไงครับ ต้องมี order by group by เนาะ group by group by อะไรครับ นี่ group by group by ตัวนี้ครับ group by case when เรา เพราะตัวนี้ก็คือคอลัมน์คอลัมน์หนึ่งหรือ field field หนึ่งเราเลือก field นี้ขึ้นมาเราก็ต้องมา group by field นี้ แต่การ group by field นี้นะครับ จบแค่ end นะครับ ไม่ต้องตั้งชื่อให้เขานะครับ เพราะว่ามันเป็นการแค่เอาใน field นี้มา แล้วก็ต้องการที่จะเรียงจากมากไปน้อยไหม ถ้าเรียงเราก็ต้อง order เหมือนกันนะครับ order by order by อะไร order by case when เหมือนเดิมนะครับ order by case when เรานี่แหละ เราก็ลบชื่อตารางนี้ออกนะครับ จากนั้นก็ desc เห็นไหมครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้สูตรในการ เดี๋ยวผม run ให้ดูครับปุ๊บ เห็นไหมครับ คิว สี่ ขายเยอะสุดนะครับ คิว สี่ นี่ขายได้เยอะสุด คิว หนึ่ง ขายน้อยสุด ใช่ไหมเอ้ยทำไมสิ ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผม order by ผมต้อง order by price สิ ใช่ไหม โทษที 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 order by ผมต้อง order by ตัวนี้ ถ้าอยากรู้ยอดขายเยอะสุด โทษทีนะครับ เมื่อกี้ ผมก็ว่าอยู่ทำไมยอดขายมัน เป็น desc ลองดู ได้ไหมทีนี้ นี่ครับ ยอดขายไหนเยอะสุดก็จะขึ้นขึ้นที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่สามอ่า quarter หนึ่งขายเยอะสุดนะครับ quarter สี่ขายรองลงมาเนี่ย quarter สอง quarter สามนี่เห็นไหมครับทีนี้เราก็จะได้ยอดขายตาม quarter ตามที่หัวหน้าอยากได้ ผู้บริหารอยากได้ หรือใครก็แล้วแต่ที่อยากได้ระดับหัวผู้จัดการเซลล์อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำให้เขาได้นะครับใน Database ไม่มีไม่มีดื้อๆอย่างนี้ให้เรานะครับ เราต้องมาดัดแปลงในเรื่องของ Dataset เองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการหายอดขายตาม quarter ต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ